เอาใจสำหรับสายสุขภาพสำหรับใครที่แบบชื่นชอบ การรักสุขภาพใครที่เป็นสาย healthy นะคะ บอกเลยค่ะ จังหวัดยะลาของเรา มีร้าน KetoHouse กันแล้วด้วยนะคะ บอกเลยว่าเป็นฮาลาลแห่งเดียวในพื้นที่ค่ะสำหรับใครที่เป็นสุขภาพสายสุขภาพต้องไม่พลาดอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าให้พูดถึงการกินอาหารในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เพื่อไร้พุง ลดโรค ทุกคนก็อยากมีสุขภาพที่ดีค่ะ แต่สิ่งที่ดูจะเป็นปัญหาใหญ่ต่อสุขภาพทำให้หลายคนเคยเจอปัญหานี้นะคะ นั่นคือน้ำหนักเกินหรือความอ้วนนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนปัญหาเหล่านี้จะนำไปสู่ความเครียดค่ะทำให้นางสาวอินดาแวดาลอนะคะ เจ้าของร้าน KetoHouse ยะลา มีการศึกษาในเรื่องของอาหารคีโตค่ะ โดยคีโตนะคะก็คือผงปรุงรสคีโต ไร้สารเคมีปรุงแต่งใดๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ทางนางสาวอินดาค่ะได้เล่าให้ฟังนะคะว่าที่ร้านของตนเนี่ยจะมีกลุ่มลูกค้าอยู่สองหลักด้วยกันค่ะ ก็คือกลุ่มคนที่ต้องการควบคุมน้ำตาลในเลือด และอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็คือคนที่ต้องการอยากจะลดน้ำหนักนั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่ทำงานอยู่ในตัวเมืองยะลานะคะ โดยที่ร้านเนี่ยจะมีทั้งอาหารคาวหวานหลากหลายเมนูด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวบุกพะแนงไก่ ข้าวบุกต้มข่าไก่ แกงเขียวหวานไก่ ผัดกระเพราไก่ค่ะ สปาเกตตี้ สุกี้ บัวลอยกะทิสด รวมถึงเครื่องดื่มต่างๆอีกมากมายเลยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ จะมีเมนูพิเศษเฉพาะวันให้ด้วยนะคะ สามารถที่จะเลือกกันได้ ในส่วนของเมนูอาหารชุดซึ่งราคานะคะขายกันในกล่องละ เก้าสิบห้า บาทค่ะ และในส่วนของทางร้านเนี่ยยังรับผูกปิ่นโตอีกด้วยนะคะ ทุกเมนูย้ำกันเลยค่ะว่าไม่มีน้ำตาล keto friendly ไม่มีผงชูรส ไม่มีแป้ง ไม่มีการกระตุ้นอินซูลิน และที่สำคัญค่ะ อาหารในร้านฮาลาลทุกเมนูเลยนะคะ โดยลูกค้าสามารถที่จะนั่งรับประทานอาหารภายในร้าน หรือนำกลับไปรับประทานที่บ้านได้เช่นเดียวกันเลยนะคะ หากใครสนใจอยากจะทานอาหารสุขภาพนะคะ สามารถไปกันได้ที่ร้าน KetoHouse ยะลาค่ะ เปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก สอง เก้า เก้า สาม เก้า เก้า ห้า ห้า และสามารถติดตามเพิ่มเติมได้ทางเพจ KetoHouse ยะลานั่นเองค่ะ